มันกับแม่มันอยู่
ได้จอดแล้วครับ
เลยอยู่ข้างเลยต้นอยู่ข้าง
คนมันแว่งเนี่ยบอก
เออคนมันเจริญ
เอ๊ะหมูได
มันเจริญหรือไอ้คน
โอ้ย
เนี่ยคน
ตีแม่
นี่มันเจริญเลย
อันรถ
บ่แม่นตะปืดบ่แม่นตะปืดบ่แม่นลูกหลานตะปืดบ่เคยเห็นหน้าหรอกจะว่า
ก็เมื่อเช้าเขาเขาบอกว่าหน้าตะปืนเกี่ยวเขา
รถห่างมาจัน
รถบ้าน
รถเป็นหยัง
สายแปด
เสียบ่
นี่นี่บ้านเนี่ย
รถเสียบ่
แปดไปเกี่ยว
มาท่านไหนมาดิ
มา
จิกโล
ยัง
รถมายางบ่
ผู้ใดไปกินข้าง
เขาไปเกี่ยวให้
อย่างว่า
บักกิ้วกันละวะ
เปิดเปิด
เก็บไปเห็นอย่าง
ไป
จอดดนแล้วจะมาห้างนกขึ้นมันว่ารถ
จอยร่างนกขึ้น
ครับท้ายเลยครับ
อันคือว่าไม่เสียลูกค้าเนี่ยมึงเอา
ลูกค้าใส่บ่ได้
ลูกน้องใส่ได้อยู่เด้อ
ได้เบิด
มึงใส่
ตัดต่อใส่ไปให้จะมีโยปะไว้
แกมือนั้นเด้มือที่ไปกินเลี้ยงบอกเขากุ้มไปใส่
สั่งสั่งมาแต่ศูนย์เลยนี่
บุรีรัมย์
วิลัม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาก่อนเดี๋ยวว่าบ่เห็นงานอีก
ถ่ายรู
ถ่ายวะถ่ายวะ
นี่เห็นว่าสร้างกับสร้างภาพเพื่อนครับเฮ็ดไปในเขาก็ว่าบ่เฮ็ดมาสร้าง
อ้าวมันทุกมือนี่ก็ต้องสร้างภาพเบิดนั่นล่ะ
มื้อนี้แล้วว่าอาจารย์
ภาพนี่มัน
สมมื้อนี้แล้วว่าว่าสมแล้ว
โอ้แล้ว
ฮะ
แล้ว
เฮ้ย
บอมัมแล้ว
อันนี้จักชั่วโมง
โอ้โหด่วนเด้อลูกพี่มันนี่งานหลาย
โอ้เจ็บ
บ่ต้องฟ้าวเด้อสร้าง กินเบียร์ก่อนสร้างกินเบียร์ก่อน
นี่มันมามีรถน้ำเขามันของไห้
งานมือ
เอาเหลือเหลือแต่สิไปนอนเฝ้าเด้
งานมือนี่
อาทิตย์หนึ่งเด้อเขาสิซ้ำกันบ่
เอาได้นะมันเอาก็ได้
เอาไปนอนเฝ้าจะมือมา
มึงไปจังมือ
อาทิตย์หนึ่งบ่
อาทิตย์หนึงบ่เดี๋ยวกูสิทำลายสถิติมึง
มันมาวันที่
เดือนหนึ่ง
สิบเจ็ดบ่สิบเจ็ดพี่ไก่
สิบหก
เอาตัวนี้ออกบ่
สิบหกวัน
เดือนหนึ่ง
ทั้งหน้าออกก่อน
โอ้เจ้าไปบอกสร้างศูนย์มันนี่แหม่
เอาเห็นเขาดึงเนาะ
ตา ย
เอาเขาดึงอยู่เนาะ
เขาเขาบ่ให้เจ้าแก้เขาแล้วเขาจะไปอยู่ศูนย์มันจะหูเรียกว่าสร้างมันนี่
เห็นแกดึงอยู่เนาะ
นี่เป็นไง
แรกของบุรีรัมย์
สร้างศูนย์บอกสร้างศูนย์
นี่นะอะไรของมุ้ยล่ำมาเลย
มันนั่นมันก็มาอยู่บ้าน
นั่งลงมา
เอาเบิ่งรถไถ
ตะมึงรถตะมึงรถมีบ่นั่งลง
สร้างอูไปบอกสร้างศูนย์สร้างอูบอกสร้างศูนย์
ถาม
มวยปลามอน
รับงานอีกบ่
มวยปลามอนไปบอกไปบอกมวยไข่เขาได้ยังไงดิ
มวยเฮ็ดบักจกเบิดเบิดงานเบิดเลย
เบิ่งเบิ่งจอดจอดจนว่าห้างนกขึ้น จอดโดนไหล
เอามีดมาเนี่ย
ได้มีด
ไอ้รถใส่ซาเล้ง
ก็ผู้ใดอยากหูด้วยว่าแต่งอะไรบ้างครับ หนุนตู้ครับ หนุนหนุนตู้บนขึ้นเดี๋ยวจะบอกสูตร หนุนหนุนวงเดือนบนขึ้นครับ หนุนขึ้นมึงไงวะแถวนี้แหละ นี่นี่นี่หนุนแถวนี้แหละ ลูกปีเหย้าครับ เขาออกเกี่ยวบึมๆพี่น้องเออข่อยละเหลือใจเบิ่งเขาเกี่ยวเขาเบิ่ง เขาเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาอยู่ ข่อยรถยังว่าบ่ทันเลี้ยวอยู่ คนเคยมีสอง มันเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วบ่ทันมีรถ ปวดใจครับปวดใจ เป็นโมเมนต์ที่เจ็บปวด เขาส่อมกันยังว่ารถเป็นคันอยู่นี่
เอาไปเฮ็ดเด้อเฮ็ดเลยเจ้าบ่ได้กลับ
แล้วเด้อ
บ่ได้กลับไปเบิ่งอันรถเกี่ยวเด้
แล้วเลยเด้อล่ะฉันเลย
ข้าวเฮ็ดให้มันแล้ว
มื้อนี้กูมีลูกพี่
ฝากไปนั่นเฝ้าเขา
เอาเอาไหนไปครับบ่เนี่ยจาน เดี๋ยวหัวหน้ากูแล้วเดี๋ยวนี้
ไปครับ
ไปครับอีเขียวมึงไหม นี่ไม่เกี่ยวเขาลมเลยไม่เกี่ยวเขาลมมาได้ดอกนี่
เดี๋ยวมันขาดมันก็หนีอยู่
เช้านี่งัดกันว่าซั่น
เอาเขียวมา
เป็นยัง
เอาเขียวมาตัดอย่างนี้แล้ว
เอาบ่
ไอ้ขั้นสีสมตัดอันนั้น
เออแม่นี่ตองมึงมันลมอยู่น่ะจานมึงโซ่ปะโซ่เขาลมเลยปะ หัวหน้ากูแล้วเลยมึงกูเห็นมึงเปิดซิงเลยเป็นจะได้กับรถมึงกันล่ะ
บ่กล้าขึ้นดอก
มึงอะไม่ออกแบบดากสลมเป็นกูเห็นบ่มีคนบอกกูแก่
เดี๋ยวไปซื้ออยู่บ้าน
พี่นาซื้ออีกขั้นเลย
พี่นาเสียวร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบมันถือออกมาทันหมดละ
ทันเดี๋ยวสิไปจองอยู่นี่
อืม
เจ้าเขาแล้วนี่
มึงเอามึงจะเอาเจ้าสร้างอยู่
เออเอาเจ้าสร้างก่อนนะเขาเบิด
คันนี้มันได้จ่ายงวดอยู่
มาโหละแม่มีหน้าที่ส่งงวดลูกมีหน้าที่ซื้อ